กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ JOBบรรเจิด โดยช่วงที่แล้วเราได้เห็นกระบวนการต่างๆในการออกแบบและสร้างสรรค์เจ้าอุปกรณ์ที่ใช้ออกกำลังกายร่วมกันระหว่างคนและสุนัขของพี่คมกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูกันว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์ที่ว่านี้มีหน้าตายังไง หมากับคนจะใช้ร่วมกันแบบไหน เชิญชมกันต่อได้เลยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อประกอบออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ดูผ่านๆเหมือนจักรยานทั่วไปให้คนนั่งแล้วก็ขับได้ แต่ไม่มีที่ถีบค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราใช้
พลัง
<laughs> พ
งานบริสุทธิ์
ลังงานบริสุทธิ์นั่นก็คือ
สุนัขครับ
พลังงานสุนัขลากนั่นเองนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยโอ้ต้องถูกใจแบบคนรักสัตว์อย่างแน่นอน
ครับ
พี่คมถามหน่อยอย่างนี้เนี่ยราคาคันอยู่ตกเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้ผมก็จะมีให้เลือกลูกค้าก็คือ แบบ 3,500 6,000 แล้วถ้าใครอยากได้ option เสริมผมก็ทำให้ได้ก็คือเพิ่มเบาะขึ้นมา มีตะกร้า
ทีนี้โบลิ่งอยากรู้ว่าไอ้ 3,500 กับ 6,000 นี่มันต่างกันยังไงคะอย่างตัวนี้นี่ราคาเริ่มต้นอยู่เท่าไหร่คะ
อ่ะตัวนี้เริ่มต้นอยู่ 6,000
ตัวนี้แบบนี้คือแบบ 6,000
อันนี้คือแบบ มี option ครบแล้วอันเนี้ย
แล้ว 3,500 ค่ะพี่คม
3,500จะวิ่งเป็นตัววิ่งคู่ วิ่งคู่วิ่งได้2ตัวแต่ว่าต้องเอาไปประกอบกับจักรยานของลูกค้าเอง ลูกค้าเขาก็ จะต้องหาจักรยานมาเอง
แสดงว่าถ้าเกิดใครที่มีจักรยานอยู่แล้วแล้วแค่อยากได้ตัวหมาวิ่งไปประกอบกับจักรยานของตัวเองเนี่ยก็ซื้อเป็นชิ้นส่วนเพิ่มไปประกอบเองอันนั้นนะ 3,500 ได้เลยโอ้
ใช่ ได้เลยครับ ครับผมเอาไปวิ่งได้เลย
ราคาต่อคันก็ไม่เบานะ
ครับผม
เดือนเดือนหนึ่งนี่เยอะไหมคะ
เดือนเดือนหนึ่งก็ อย่างทั่วไปก็สัก5 คัน10 คัน
เป็นหมื่นอยู่นะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าเดือนพีคสุดๆเคยขายได้สูงสุด
ถ้าพีคสุดๆก็มีช่วง50กว่าคัน60 คัน
Oh my god คุณผู้ชมคะ
ก็พอ
คือต่อเดือนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ 5-6 คันน่ะเอาตรงก็อยู่ได้แล้วนะแต่ถ้าช่วงพีคๆนี่ก็จะแบบพุ่งไปเลยก็มี
ครับผม
ช่วงไหนถึงพีคอะพี่คม
ช่วงพีคๆก็ก่อนโควิด
ช่วงเศรษฐกิจดีๆหน่อย
ครับผมใช่ครับ
อันนี้ขายที่ไหนบ้างอะคะ
ผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะขายในโซเชียล
โซเชียล
ในเฟซในไลน์เขาก็ลูกค้าเขาก็จะมา add ไลน์ใช่ทักมาหาเราแล้วก็คุยสั่ง
ทักมาหาเรา
ก็ส่งได้ทั่วประเทศ
ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะอันนี้ก็ขายทั่วประเทศไทยแต่ว่าช่องทางผ่านออนไลน์เป็นหลัก
ครับผม ครับผม
และอย่างนี้อันนี้หมาพันธุ์ไหนใช้ได้บ้างอะคะพี่คม
หมาพันธุ์ ตั้งแต่สัก15 โลขึ้นไปเนี่ยบางแก้วลาบราดอร์ไซบีเรียนพิทบู รอตไวเลอร์ได้หมาพันธุ์ใหญ่ใหญ่ไปถึง60 โล 70 โลวิ่งได้
อลาสกัน
ได้ครับได้เลย
ใช่
ได้เลยเราทำไว้รองรับหมาสูงอยู่แล้ว
อ๋อ
นอกจากสูงพิเศษจริงสูงพิเศษจริงๆเช่นเซนต์เบอร์นาร์ด
อ่า
เราก็ต้องมี jig ขึ้น jig อีกอันหนึ่งให้เขาคานตัวนี้สูงขึ้นมาไม่โดนหลังสุนัขก่อนที่ลูกค้าจะสั่งเนี่ยผมก็จะต้องถามว่าเขาเลี้ยงพันธุ์อะไรอยู่ ผมก็จะได้ออกแบบรถให้เข้ากับสายพันธุ์นั้น
พี่คมวันนี้วอลลิ่งมีไซบีเรียนมาด้วยหนึ่งตัวค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองวิ่งหน่อยเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าหมาที่แบบเขาเรียกว่าหมาพลังงานเยอะอยู่แล้วเนอะแล้วเขาแบบไม่เคยวิ่งอ่ะวิ่งแล้วเขาจะแบบเป็นยังไง
ครับ ได้ลองได้เลย
โอเคค่ะ
ได้เห็นจักรยานพลังงานสุนัขที่พี่คมผลิตขึ้นมาแล้วซึ่งก็มีอยู่ด้วยกัน2แบบหลักๆโดยแบบแรกราคา 3,500 บาทจะสามารถบรรจุสุนัขได้2ตัวแต่ต้องนำไปประกอบเข้ากับจักรยานของลูกค้าเองส่วนแบบที่2 6,000 บาทนั้นก็จะเป็นการสร้างจักรยานพร้อมช่องบรรจุสุนัขขึ้นมาใหม่ทั้งคันส่วนใครที่ต้องการแต่งเติมออปชั่นเสริมก็แค่เพิ่มเงินเข้าไป ซึ่งนอกจาก2แบบที่เห็นนี้พี่คมก็ยังรับผลิตแบบพิเศษต่างๆตามที่ลูกค้าสั่งได้อีกด้วยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นในวันนี้น้องโบลิ่งของเราได้พาเจ้าโทโก้สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าโทโก้กับโบลิ่งเมื่อร่วมด้วยช่วยกันวิ่งภาพจะออกมาสนุกสนานแค่ไหน
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะโบลิ่งกับพี่คมก็มาอยู่ที่ถนนที่เราจะวิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีนี่น้องโทโก้นะคะมาด้วยซึ่งเขาตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่คม
ครับ ครับ ตัวนี้ดูท่าทางจะคึกครับ
ใช่คึกมากค่ะวิ่งได้ไหมคะแบบนี้
ครับ ถ้าจริงๆแล้วรถเนี่ยเหมาะกับหมาคึกเลยครับ น่าจะไม่มีปัญหา
น่าจะได้ถ้าวิ่งไม่ได้นี่คือหนูอาย
<laughs> น่าจะได้ครับ
<laughs> อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเอาหมาใส่จักรยานยังไงคะเนี่ยเพื่อให้เขาพร้อม
ครับผม อันนี้ใส่ชุดไว้แล้วนะครับผม
ค่ะ
ใส่ชุดลากไปแล้ว
ค่ะ
ก็ ตรงนี้จะเป็นจุดยึดกับ ชุด น้องหมานะครับ นี่ครับ
ก็เป็นตะขอเกี่ยว
มี ใช่ครับล็อกนี้เลยอันนี้ safe อีกทีหนึ่งก็เอาสายคล้องคอมา
ค่ะ
ล่ามตรงข้างหน้านี่ครับ
ทำไมเราต้องเอาเชือกนี้มารัดไว้ตรงนี้ด้วยคะพี่คม
บางคนเขาไม่อยากถอดก็ safe อีกทีหนึ่ง safe กันน้องหมาเขาหลุดอีกทีหรือว่า ช่วยในเรื่องหมาเขาเอี้ยวไปทางซ้ายเยอะเกินไปตัวนี้ก็จะช่วยได้
จะดึงเข้ามา
ให้หมาวิ่งตรงขึ้น
แต่จริงๆโบลิ่งว่าแค่นี้ก็แข็งแรงแล้วนะเหมือนมันก็ไม่น่าหลุดอะ
ครับผม มี บางตัวที่เขาคึกจัดมีบางใช่ครับเดี๋ยวถ้าเข้ากลุ่มแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าไอตัวที่มันคึกกันมันเป็นยังไงครับ
เหรอ เอาละค่ะตอนนี้โบลิ่งพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะวิ่งหรือเปล่านะคะ ไปโทโก้ ไปโทโก้วิ่งไหมโทโก้วิ่งไหมโทโก้ไปเร็ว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  วิ่งแล้วค่ะ ไหวไหมลูก
เรียกว่าเป็นการปลดปล่อยพลังมาแบบไม่มีกักเพราะสุนัขจะได้วิ่งไปในเส้นทางที่ทอดยาวได้อย่างเต็มพละกำลังโดยเจ้าของก็มีหน้าที่แค่คอยควบคุมทิศทางรวมไปถึงความเร็วเพราะว่าในบางทีสุนัขของเรานั้นอาจจะวิ่งเร็วเกินไปนั่นเองซึ่งไม่ว่าสุนัขจะวิ่งช้าหรือเร็วตัวรถจักรยานก็ไม่มีออกอาการโคลงเคลงโยกเยกแต่อย่างใด แหม่ ออกแบบมาได้เจ๋งจริงๆเลยครับพี่คม
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้ทดลองวิ่งมาแล้วด้านหลังโบลิ่งคุณผู้ชมจะเห็นเป็นขบวนพิทบลูนะคะยาวไปเลยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือทางลูกค้าแล้วก็เพื่อนของพี่คมนะคะที่สั่งจักรยาน หมาลากตัวนี้
ครับ
ไปนะคะแล้วเขาก็มาวิ่งรวมกันเดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นพลังงานของหมู่มวลหมาทั้งหมด
ใช่ครับ
ที่จะไปด้วยกันแล้วน่าจะสนุกมากแน่ๆพี่คมวิ่งถามหน่อยสิคือจริงๆรู้อยู่แล้วล่ะว่าจักรยานตัวนี้จุดเริ่มต้นมาจากหมาที่พี่คมเลี้ยงแต่อะไรมันเป็นแรงบันดาลใจหรือมันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องลุกขึ้นมาสร้างอุปกรณ์ชิ้นนี้ค่ะ
เพราะว่า เราเหนื่อยกับการจูง <laughs> เราเหนื่อยกับการจูงหมามาก เราก็เลยต้องหาเครื่องทุ่นแรงครับผมก็คือ เป็นจักรยานตัวนี้
ก็จริงนะคือใครที่เลี้ยงหมาใหญ่จะรู้เลยว่าถ้าเราไม่พาเขาออกกำลังอ่ะเขาจะก้าวร้าวเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของหมาใหญ่มันต้องออกกำลังแต่เราก็วิ่งไม่ไหว
ครับ ใช่ครับ ไม่ไหวครับโอ้โหเขา วิ่งได้เป็น10 กิโล เราวิ่งตามเขาไม่ทันนะครับ
ค่ะแล้วเชื่อว่าที่อยู่ข้างหลังทุกคนนี้ก็คงประสบปัญหาเดียวกันเลยต้องมาพึ่งจักรยานคันนี้
ใช่
จากจุดเริ่มต้นที่ทำเล่นกันเองกับหมาตัวเองเนี่ยไปยังไงมายังไงถึงกลายเป็นธุรกิจจริงจังสร้างรายได้ให้กับเราได้ขนาดนี้ค่ะพี่คม
ครับ ก็ เล่นไปเล่นมาแล้วมันเราก็ไปโพสต์ลงในกลุ่มโซเชียลหรือว่า Facebook อะไรพวกนี้ก็มีคนสนใจเยอะ มีคนสนใจเสร็จแล้วเขาก็สอบถามว่ามีขายไหมอะไรไหมเราก็เลยเริ่มจากตรงนั้นก็ทำขึ้นมาเรื่อยๆครับ
โอ้ยแสดงว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจตั้งแต่แรกเนอะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ทำเพื่อแก้ปัญหาการพาหมาวิ่งเล่นของเรา
ใช่ครับแก้ปัญหาตัวเองเท่านั้นเลยครับ
แก้ปัญหาตัวเองเท่านั้นแล้วมันดันไปแก้ปัญหาให้กับหลายคนที่เลี้ยงหมาเหมือนกันได้ก็เลยกลายเป็นธุรกิจทุกวันนี้
ใช่ครับ ครับผม
กว่ารถจะพร้อมวิ่งได้ขนาดนี้เนี่ยมีอุปสรรคอะไรในการพัฒนางานชิ้นนี้ไหมคะ
ทำตอนแรกๆการความลงตัวมันก็ยังไม่สมดุลเท่าไหร่ครับก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆทั้งรูปทรงแล้วก็ การขี่น้ำหนักขี่ไปแก้ไปขี่ไปแก้ไปก็ จนได้แบบที่ลงตัวณตอนนี้นะครับตอนนี้ครับผม
พี่คมมันยังสงสัยข้อหนึ่งคือมันไม่มีที่ปั่นอะเวลาอย่างเราวิ่งไปมึงสงสัยมากเลยเมื่อกี้ถ้าสมมติว่ามันเหนื่อย
ครับ
แล้วมันไม่อยากวิ่งแล้วอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่ามันจะเหนื่อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาเหนื่อยแล้วเขาไม่วิ่งเขาก็จะหยุดเองเราไม่ทำอะไรเขาไม่ได้ครับไม่มีการตีไม่มีการทรมานใดๆทั้งสิ้นครับ เขาอยากวิ่งเขาถึงจะวิ่งถ้าเขาไม่อยากวิ่งเราบังคับยังไงเขาก็ไม่วิ่งครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เราบังคับเขาวิ่งไม่ได้
ครับผม ไม่ได้เลยครับ
ก็ไม่ใช่การทรมานสัตว์แน่นอนแต่เหมือนเป็นการให้เขาได้ออกกำลังกายมากกว่า
ไม่ได้เลย ครับผมอยู่ที่ความสมัครใจของหมาเลยครับ
<laughs> ในไทยอ่ะโบลิ่งไม่ค่อยเห็นนะมีพี่คมเจ้าเดียวปะ
ถ้าตรงนี้นะครับ3 ล้อมีเจ้าเดียวเลยครับ
มีเจ้าเดียวแล้วในต่างประเทศเขามีการทำจักรยานแบบนี้ขายกันบ้างไหมคะ
ถ้าต่างประเทศก็มีจะเป็นทรงอื่นไปเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมทำตอนแรกๆเนี่ย ต่างประเทศทักเข้ามาเยอะมากครับ
ถามเรื่องสิทธิบัตรบ้างดีกว่าโบลิ่งรู้ว่าพี่คมจดสิทธิบัตรแล้วด้วยกับอุปกรณ์ชิ้นนี้
ครับผมจดครับแต่ถ้าใครอยากจะทำเล่นก็ทำได้ครับไม่ว่ากันขอแค่ไม่ทำขายแค่นั้นครับทำเล่นได้เลยครับเต็มที่ครับ
โอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัดทำเล่นอยากจะมาซื้อใช้ก็ติดต่อได้ทางพี่คมเช่นเดียวกัน
ครับผมถ้าใครไม่มีเวลาทำก็มาติดต่อซื้อผ่านที่ผมก็ได้ครับชื่อเฟซก็คมจริงๆครับ
โอ้พี่คมสุดยอดค่ะจริงๆนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าจากแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเนอะที่พี่คมอยากจะแก้ปัญหาหมาตัวเองทำด้วยความรักหมาอยากจะหาอุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งที่ออกกำลังกายร่วมกับหมาใช้เวลาร่วมกับหมาความจริงใจในอุปกรณ์ชิ้นนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้มันตอบโจทย์เราทำให้เรามีความสุขด้วยแล้วมันก็ไปแก้ปัญหากับอีกหลายๆคนที่เขาเลี้ยงสัตว์เหมือนกันรักสัตว์เหมือนกันอยากจะแก้ปัญหานี้เหมือนกันน่ะและแค่จุดๆนี้ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายมันกลายเป็นธุรกิจที่
ครับ ครับ
สร้างรายได้ให้เราไม่แพ้กับอาชีพหลักเลยอะ
ครับ
เนาะนี่แหละค่ะอาชีพที่ทำด้วยไอเดียบรรเจิดทำด้วยความรักทำด้วยความจริงใจจริงๆแต่ว่าตอนนี้ค่ะข้างหลังโบลิ่งเนี่ยนั่งกันสลอนเหมือนพร้อมอยากวิ่งเต็มที่แล้วโบลิ่งเองก็อยากพาโทโก้วิ่งแล้วเหมือนกันนะคะถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาหมาวิ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวJOBบรรเจิดจะมีอะไรมาให้ดูอีกรอติดตามกันตอนต่อไปค่ะส่วนตอนนี้พร้อมไหมพี่โก้
ได้อยู่ พร้อม
ไปแล้วนะพี่คม
ครับผม
หนูจะนำแล้วนะจะรอดหรือเปล่าหนูจะไปแล้วนะเอาไปพี่โก้วิ่งไปค่ะ เขาก็ไปแล้ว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 โทโก้โทโก้สู้สู้
เอาวัชพืชมาทำเป็นสิ่งของหลายคนอยากรู้เลยว่าพี่เก๋ครับวัชพืชนั่นคืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นเถาวัลย์แดงค่ะ
อ๋อเถาวัลย์แดง
ใช่ค่ะ คนทั่วไปมองเนี่ยจะมองว่าเอ้ยมันเป็นหวายไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วหวายกับเถาวัลย์เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเถาวัลย์เนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า